สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีครับเรามาคุยกันนะครับทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้บอสมีไลฟ์สองที่ต่อกันเลยนะ วันนี้ใครที่คิดถึงนะครับ ก็เข้ามาดูกันได้นะครับ เย้ บอสครับ Hello Hello everyone สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ มาแล้ว ไหนใครรอดูไลฟ์บ้าง คือพอดีวันนี้แต่งหน้าเสร็จก่อนประมาณ ชั่วโมงนิดๆก็เลยแบบว่าเฮ้ย ไลฟ์ก่อนเลยดีกว่า รอบหนึ่งแล้วก็ เดี๋ยวไปไลฟ์ ในเท้าเป่าอีก ใช่ไหมฮะในเท้าเป่าเนาะ สวัสดีครับ ทันไหมทันสิครับ หายป่วยยังครับ หายป่วยแล้วครับผม น้องอื่นแต่งตัวเป็นคอสเพลย์ใช่ไหมวันนี้ สวัสดี 1,000 คนด้วยนะครับ ทานข้าวหรือยังคะทานข้าวแล้วครับผม คิดถึงกันไหมทุกคน เนี่ยคนกินน้ำหวานเนาะ นี่ฮาวสวัสดีครับ วันนี้เขาเรียกว่ามาแบบกระทันหันไปหน่อยนะ ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับ เพราะว่ามันมีเวลาว่างพอดีผมก็เลยแบบเฮ้ย งั้นเราไลฟ์เลยดีกว่า เพราะวันนี้ตารางไลฟ์ของบอส คิดถึงจังเลย คิดถึงจริงหรือเปล่า วันนี้หล่อไหม ฝนตกไหมฝนไม่ตกนะครับ วันนี้เหนื่อยมากหรอ เป็นกำลังใจให้นะครับ อยากฟัง บอสเล่นกีตาร์ใช่ไหม เดี๋ยวได้ฟัง spoil ได้ปะ ว่าวันที่ 28 วันที่เราจะเจอกันอะไรเงี้ยเราก็จะมีกิจกรรมต่างๆนะครับผม ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนมาหาบอสกันนะครับจริงๆก็วันนั้นเนี่ยก็จะมีแบบ folk song acoustic เล็กๆน้อยๆด้วยนะฮะ เพราะว่าอยากจะแบบร้องให้ทุกคนฟังนั่นแหละมาฟังเพลงกันนะนานๆจะได้เจอกันทีนะครับ โดดเรียนไปหาต้องโดดเรียนเลยเหรอเราเจอกันมืดๆไม่ใช่เหรอ spoil แล้วหนึ่งก็ต้อง spoil สิจะได้มาหากันไง เรียนพิเศษเหรอครับ พี่สอนไหม มาเรียนพิเศษกับพี่เปล่า พี่สอนไม่รู้พี่จะสอนอะไรนะ พี่จะสอนวิชาความรักเฮ้ยโอ้โหมาแล้ววันนี้ เล่นมุกนี้แล้ว เรียนค่ะ28จะมีกีตาร์ไหม28มีบอสครับ ทุกคนฝากกดแชร์ไลฟ์นี้ไปด้วยนะครับผมก็คิดว่า หลายๆคนนะก็ไม่รู้แหละว่าผมมาไลฟ์ตอนนี้นะครับผมเผื่ออยากดูกันอะไรเงี้ยก็ฝากแชร์ไปให้ เพื่อนๆนะครับชอตตี้โบโน่ทุกคนด้วยนะเพราะว่าจริงๆมากระทันหันจริงๆต้องขอโทษด้วยนะครับอันนี้ต้องขออภัยด้วยนะฮะ สายัง สิงคโปร์ โนอึนอยู่ไหนโนอึนไม่อยู่โนอึนไม่อยู่กับผมนะ ชัยกมลครับครับวันนี้เนี่ยคือมีไลฟ์ต่อ2ช่วงเลยนะครับทุกคนถ้าคิดถึงกันก็วันนี้เนี่ยเราจะได้เจอกันแบบเต็มอิ่มเลยนะฮะ รีบสอนเหรอ จะมาจริงเปล่าพี่สอนเก่งนะ เวลาพี่สอนพี่สอนถึงแก่นเลยนะ ใครคิดถึงพี่พายุบ้าง จริงๆวันนี้มาไลฟ์จีนด้วยนะครับวันนี้มาไลฟ์ของแบรนด์เออร์เลอร์นะอยากจะเจอทุกคนนะครับในไลฟ์ ที่เถาเป่านะครับผม แพรวพราวมาก daddy มีคนของใจยังไม่มีคนของใจ ไม่มีคนของใจแต่ว่า มีใจเป็นของเธอ กดซาวแบบตะตะตะแตน ขอกำลังใจอ่านหนังสือหน่อยค่ะ ได้เลยครับผมก็ สู้ๆนะครับพี่เป็นกำลังใจให้อยู่นะขอให้อ่านช่วงนี้สอบหรือเปล่าหรือว่าเพิ่งเปิดเทอมปะ สู้ๆนะครับผมอ่านหนังสือก็ ขอให้อ่านแล้วเข้าใจ นะครับอ่านให้จำให้เข้าใจเนาะให้เราแบบเข้าใจในหลักสูตรเข้าใจในเนื้อหาที่เรียนนะครับแล้วก็ขอให้สอบ ได้นะครับออกสอบตรงกับที่อ่านนะ หนูจะสอบแล้วค่ะ โปรดแสดงหัวใจของคุณ เชียงรายไปไหนดี ไปไหนดีอะเชียงรายไปดอยอะไรอย่างเงี้ยไหม ทักทายภาษาญี่ปุ่นหน่อย คงบังวา คงบังวา ใช่ไหมอ่ะ เลิกงานกันยังครับวันนี้ ตอนนี้เวลา6 โมงนิดๆแล้วใช่ไหม จริงๆเดี๋ยวบอสต้องไปไลฟ์อีกที่หนึ่งแหละลง ประมาณสัก35แล้วกันนะครับ ฝนตกหนักมากเหรอข้างนอกตอนนี้เนี่ยตอนนี้บอสไม่รู้เลยนะว่าข้างนอกฝนตกไหม แต่ในใจชุ่มฉ่ำนะ I miss you พี่บอส miss you too miss you too ทุกคนว่าผมตัดผมดีหรือไม่ต้องตัดปล่อยให้ยาวไป บอกรักเป็นภาษาไทยหน่อย ดื่มน้ำเยอะนะครับกินข้าวเยอะนะครับแล้วก็รักนะครับ จริงเหรอวันนี้พายุเข้าแน่เลย ผมมาไลฟ์ไงพายุเลยเข้า สร้อยสวยไหมทุกคน ถ้าใครอยากรู้ว่าผมใส่สร้อยอะไรวันนี้ก็สามารถไปดูได้ที่ไลฟ์ของ Bad Error นะครับ บอสรู้จักพี่เซรัตไหม ก็ เคยได้ยินผ่านๆอยู่นะครับ ผมยาวดีกว่าเนาะ ช่วงนี้ไข้หวัดระบาดด้วยนะครับทุกคนก็ต้องดูแลตัวเองกันด้วยนะ จะไปหนุ่มขี้เศร้า สีเทา แบบเขาที่หน้าตาดีเราเป็นไข้ใจอ่ะเธอจะให้เราช่วยรักษาไหมอ่ะ แต่มีข้อแม้นะ ว่าใจเธอต้องเป็นของเราคนเดียวเท่านั้นงอ เล่นมุกอะไรเนี่ย ทำไมหล่อจังจริงๆไม่หล่อหรอกครับนี่ฟิลเตอร์เนี่ย มีคนบอกให้ทำหน้านิ่งๆ ขอแบบยิ้มๆบ้าง นึกว่าเครื่องค้างเหรอ วิ่งขึหน่อย1 2 3เอาทุกหน้าเลยใช่ไหม ถ้าให้ใจไปแล้ว ก็ต้องได้ใจกลับคืนมานะ อ๋อเดี๋ยวก็ต้องขอขอบคุณของขวัญแล้วก็ food support ที่ส่งให้บอสในวันนี้ด้วยนะครับผม thank you for food support นะครับแล้วก็Valentine Day gift thank you so much อยากมีแฟนเป็นเด็กนิเทศต้องทำไงก็จีบสิครับ รออะไรอ่ะ โอ๊ยเคืองตา โอ้ โอ๊ยอะไรเข้าตาเนี่ยความรักเข้าตาหรือเปล่านะ หายป่วยยังหายแล้วครับผมมานานยังเนี่ยมาประมาณ10 นาทีแล้วครับหล่อหมดคำจะพูดเลยเหรอ เราหล่อ หืม ห่างแถวอยู่ไหนห่างแถวก็อยู่นี่ไงเธอรีบมาต่อ See you in Manila see you นะครับผม ก็เดี๋ยวผมมีไปแจมกับเน็ตน้องพี่เน็ตเจมนะฮะ ที่ fan meeting เน็ตเจมที่มะนิลานะครับ ผมได้เจอทุกคนไหมนะ เดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์ต้องมีเซอร์ไพรส์ไปด้วยเราไม่บอกว่าเราทำอะไรนะ จีบบอสได้ป่ะจีบได้ จีบได้เลยเธอ จีบเลย เราอยากโดนจีบอ่ะ จะจีบเราได้ป่ะ ยังยิ้มแบบไหนน่ารัก ยิ้มแบบเห็นฟัน ปกติอ่ะคือผมมาไม่ค่อยมั่นใจในการยิ้มแบบเห็นฟันแต่หลังๆมารู้สึกว่าอยากจะลองยิ้มดู เรากลัวยิ้มแล้วหน้ามันไม่น่ารักอ่ะเราหน้านิ่งดีกว่าไงเราแบบยิ้มมุมปากก็ดีกว่าไง ก็เลยเป็นท่านี้ บอสเจ้าชู้ไหมคะเฮ้ยเธอไปเอามาจากไหนว่าเราเจ้าชู้เราไม่เจ้าชู้เลยนะ ถ้าเราเจ้าชู้อ่ะป่านนี้เรามีแฟน10 คนแล้ว ป๊าด โอ้ผู้ชม เมื่อกี้เหมือนขึ้นมาประมาณ 80,000 แล้วฮะ ขอบคุณทุกของขวัญด้วยนะครับผม โอเคฮะเดี๋ยวผมจะต้องอีกสักแป๊บหนึ่งแล้วกัน5 นาที แล้วเดี๋ยวผมไปเตรียมตัวแล้วเราไปเจอกันอีกไลฟ์หนึ่ง นะครับผมเดี๋ยวผมมีไลฟ์ต่ออีกที่หนึ่งนะฮะ ทุกคนก็ถ้าใครอยากจะไปติดตามอีกไลฟ์สด นะของผมนะครับก็สามารถติดตามได้Twitter นะครับมีไว้ก็น่าจะมี ลิงก์อยู่นะครับรายละเอียดต่างๆอยู่นะครับก็สามารถไปตามดูกันได้นะครับยังไม่ได้ไปไหนนะแค่ไปไลฟ์อีกแพลตฟอร์มหนึ่งแค่นั้นเองนะครับผม เราจะไปไลฟ์ขายของกันนะแล้วเราไปหาเจียเจียกัน นะไลฟ์ในแถวเป่านะฮะ Q1 ไม่ขยับเลยรู้ได้ไงว่า Q1 ไม่ขยับเลย Q1 เขาขยับมาหรือยังเหอะ ไทเกอร์เป็นไทเกอร์อ้วนมากเลยทุกคน อยากให้ทำซีรีส์อีกจริงหรือเปล่าถ้ามีซีรีส์อีกเนี่ย เธอจะกลับไปอยู่กับเราป่ะ หนีด้อมเหรอครับ พี่สาวครับพี่สาวจะหนีด้อมเหรอ ได้ดี ได้เลย เออ ก็เอาสิ ถ้าอยากเป็นแฟนเราหรอครับเธอก็มาเป็นแฟนเราดี คอของคุณดีขึ้นยังดีขึ้นแล้วครับผม จริงๆไปฉีดยาก็หายแล้วนะ โอเคครับเดี๋ยว ผมจะต้องขอตัว สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะขอตัวไปเตรียมตัวเพื่อที่จะไลฟ์ อีกแพลตฟอร์มหนึ่งก่อนนะครับเพราะว่าผมต้องเป็นพิธีกรเองด้วยแล้วก็ไลฟ์คนเดียวด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปทำการบ้านแล้วก็ไปบีฟกันก่อนนะฮะ ถ้าใครนะครับอยากจะติดตามดูไลฟ์สดอีกนะครับบอสยังมีไลฟ์สดอีกที่หนึ่งนะครับผมเริ่มต้นเวลา 1 ทุ่มเวลาไทยนะครับผมก็สามารถไปติดตามชมกันได้นะครับและผมเชื่อว่า ทุกคนยังอยากดูบอสอยู่นะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าบอสขายของเนี่ยบอสจะขายรอดไหม เดี๋ยวจะตามไปดูเพราะมาช้ามาช้ายังดีกว่าไม่มานะ นะครับผม โอเค next I will live in Taobao อัปเดตฟิเซอร์หน่อยอ๋อฟิเซอร์ เสื้อมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะอัปเดตนะตอนนี้ก็มาแล้วโอ้ ตอนนี้กำลังนั่ง ที่บ้านกันขยันขันแข็งช่วยกัน นะครับผมติดป้ายแท็กกันเองเลยนะครับโอ้เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตนะทุกคนไม่หายไปไหนเนาะ โอเคครับโอเคงั้นเดี๋ยวเรา จะไปไลฟ์ อีกที่หนึ่งกันเลยนะ วันนี้มาหล่อขายขำครับมาขายของครับนี่โอเคครับผมน้ำพริกเปิดอีกเมื่อไหร่ให้ spoil เลยไหม จริงๆอีกไม่นานหรอกอีกสักประมาณอาทิตย์หนึ่งแหละมั้ง นะครับผมแต่ว่าน้ำพริกก็จะมีเขาเรียกว่าไง จะมีกิจกรรมสุดพิเศษแน่นอนนะครับผมโอเค โอเค เดี๋ยวผมไปเตรียมตัวนะครับแล้วเจอกันในอีกไลฟ์หนึ่งเลยนะครับผมบ๊ายบายเราเจอกันที่เถาเป่านะครับผม See you in เถาเป่า บ๊ายบาย